มาแล้วจ้าพิษณุโลกเราก็มีนะหมูย่างกับกากเจียว ใครที่กำลังอยากกินแล้วคิดว่าพิษณุโลกมีไหมมีจ้าไปหามาให้แล้วที่เดียวครบจบที่ร้านเขามีกุ้งผ่าหัวแซลมอนซาซิมิดองม่อนดองปูดองแล้วก็มีเนื้อพรีเมียมด้วยร้านนี้เลยทุกคน
มา กุ้ง ที่
HungryHeal วันนี้ป๊อปเลือกกินเป็น 799 ราคานี้เน็ตแล้ว ก็จะได้กินทุกอย่างที่ทุกคนเห็นบนโต๊ะนี้เลย โดยเฉพาะเมนูกุ้งผ่าหัวอันนี้ที่ร้านเขาจะย่างมาให้เราแล้วนะ เราไม่ต้องเปลืองพื้นที่บนเตาเราในการย่างเลย และนี่เลยทุกคนเมนูทีเด็ดหมูสามชั้นกากเจียวอยากกินมากอะทุกคนในที่สุดพิษณุโลกเราก็มีแล้วสามชั้นเขาก็จะหมักมาด้วยไข่แล้วก็มีกระเทียมเจียวด้วย
ตัว
เวลาย่างไข่ก็จะเคลือบหมูแบบเนี้ยกลิ่นหอมมากนี่โรยกากเจียวไปบนเตาแบบนี้ด้วยวิธีกินให้อร่อยแสงออกปากก็คือหมูหนึ่งกากเจียวมาหนึ่งตามด้วยผักที่ชอบอันเนี้ยป๊อปใส่เป็นผักคอสใส่น้ำจิ้มไปนิดนึงแล้วก็บีบมะนาวตามไปคำนี้คืออร่อยมากลองเอากากเจียวมาเทใส่ชีสแบบเนี้ยกินเข้าไปปุ๊บเอ้าเข้ากันเฉยทุกคนอร่อยลองทำดู และถ้าใครเป็นสายเนื้อมาร้านเนี้ยคือถูกต้องมากมีเนื้อพรีเมียมให้เลือกหลากหลายเลยแนะนำให้สั่งไข่ดองมาจุ่มกินคู่กับเนื้อเข้ากันเวอร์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 มันจะมีความมันความหอมมาทุกคนดี แล้วแซลมอนซาซิมิที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยก็คือสั่งได้ไม่อั้นเลยนะใครชอบกินของดองก็มีหมดไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองปูดองแซลมอนดอง แล้วก็มีกุ้งทอดซอสมะขามอันเนี้ยอร่อยมากปลาทอดก็มีนะ หรือว่าจะเป็นซูชิก็สามารถสั่งมาได้เลยมีให้เลือกหลากหลายหน้าเมนูของทอดของทานเล่นอื่นๆ ก็คือมีให้เราเลือกเพียบเนี่ยหม่าล่ายังมีเลยข้าวจบก็อย่าลืมมาตบด้วยของหวานนะที่ร้านมีของหวานให้เลือกเยอะมากคุ้มมากทุกคนมาลองเด้อ